เด็กรุ่นใหม่อยากจะมีเงินเดือนโตขึ้น10เท่าต้องทำอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับวันนี้กับพี่พลินนะครับพี่อ๋องนั่นเองนะครับซึ่งพี่อ๋องเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะที่มีสิทธิ์3ใบและมีรับรางวัลระดับโลกเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยจะให้พี่อ๋องช่วยนำตัวเองว่าเป็นใครเป็นไหนและทำธุรกิจอะไรอยู่ครับพี่
ก็เป็นบริษัท tech อันหนึงเรียกว่า Nasket ครับ เราผลิตจอนี้ติดอยู่ที่ตู้เย็นแล้วก็สแกนสั่งของพวกของ grocery ของซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆครับ เราก็กระจายไปตามคอนโดต่างๆ อยู่ในแต่ละห้องเนี่ยประมาณ 5,000 กว่า unit ละ
ก็เหมือนเป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็นกึ่งกึ่งอีคอมเมิร์ซเนาะสั่งของจากตัวจออะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะครับซึ่งนี้อยากจะถามพี่อ๋องว่านะครับถ้าสมมุติวันนี้เนี่ยเราจะมีเด็กน้องจบใหม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อยากจะมีรายได้โตขึ้น10เท่าเงินเดือนโตขึ้น10เท่าต้องคิดยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยให้อ๋องเล่าหน่อยว่าเฮ้ยอ๋องทำได้ยังไงตอนที่แบบตอนเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จบวิศวะอุตสาหการครับ
อ่า
ที่แบบธรรมศาสตร์เลยนะก็ธรรมดาธรรมดาเกรดก็เรียนไม่ได้เก่งและที่สำคัญคือก็จบ6ปีด้วย
โอ้โห
เรียนเท่าหมอเลยครับ <laughs> ต้มยำกุ้งปุ๊บก็หางานไม่ได้ก็ได้เงินเดือนประมาณสัก 8,000 กว่าบาทนะตอนนั้นนะถ้าวุฒิปวชตั้งแต่ที่จบวิศวะก็ตอนนั้นก็ทำงานที่บริษัทสแกนเนียบริษัทรถบรรทุก
โอ้โห อยู่ไง อ่า
เป็นเพราะเป็นวิศวกรนะครับแล้วก็พอเป็นช่างก็เขาก็ให้ไป train พอ train ปุ๊บก็พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษก็เห็นคุยกับฝรั่งได้เอาก็ส่งไปอบรมส่งไปอบรมก็ได้คุยกับลูกค้าลูกค้าก็เลยชมว่าเฮ้ยคนนี้พูดรู้เรื่องหัวหน้าที่เป็นเซลล์เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย you มาเป็น sales engineer ไหมประมาณนั้นก็เลยเหมือนเจอเส้นทางว่าเฮ้ยเราน่าจะเหมาะกับความเป็น
อืม
marketing การตลาดเนี่ยมากกว่าเป็น engineer นะประมาณอย่างนั้นครับ
อ่า อุ้ยจริงก็มาจากช่างเลยนะพี่ที่จริงแบบเริ่มจากแบบสุดท้ายเลยนะ
ก็คือเอาจริงตอนนั้นน่ะจริงๆอ่ะจบวิศวกรแต่ว่าปี
อืม
40 มันมีงานก็ดีแล้ว
ไม่มีตังค์
concept ของพวก Gen X ของเราเนาะก็คือว่าค่อนข้างแนวแบบทุ่มเทเอาสุดอะทำงาน
อืม
ค่อนข้างหนักแบบนั่งแปลภาษาอังกฤษนั่งท่องภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
โชคดีที่อาจจะเงินเดือนตอนฐานไม่เยอะมั้งแต่เงินเดือนปลายเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับขึ้นมาหลายสิบเท่าเลยหลักการมันก็มีงี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอทำเป็น marketing ใช่ไหมแล้วเราก็อยากเป็น marketing มากแต่เนื้อแท้ของเราเนี่ยมันเป็น marketing แบบภูทรน่ะเนอะไหมแบบบริษัท
อ่า
รถบรรทุกเล็กๆยอดขายพันล้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็น
อืม
marketing แบบโอ้โหบริษัทที่เป็นแบบ บริษัทยักษ์ๆมีงบ 200-300 ล้านเรามีงบยอดนิดเดียวอะไรเงี้ยมันก็มีความภูทรอยู่แต่ทีนี้ คืออารมณ์ประมาณว่าเราอยากเป็นนักการตลาดมากแล้วเราก็เลยไปดูว่าเฮ้ยนักการตลาดเนี่ย อะไรที่อนาคตที่มันกำลังจะมาก็เมื่อ 10ประมาณสัก12-13
อืม
ปีก่อนก็คือออนไลน์เนี่ยมาแน่เมื่อ12-13 ปีก่อนนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครทำออนไลน์เลยไม่มีใครทำเป็นเลย
ครับ
เราก็เลยแบบเฮ้ยจังหวะนี้แหละน่าไปเรียนรู้เรื่องโลกออนไลน์
โอ้โห
พอจังหวะนั้นปุ๊บพอโลกออนไลน์มาอีคอมเมิร์ซโตปุ๊บอ่ะทีเนี้ยเรียกว่าเราอยู่ถูกที่ อยู่ถูกที่เล็งไว้ว่าที่ไหนมันจะโตแล้วเราก็ไปเพาะตัวเองอยู่ในนั้นแล้วมันเราก็โตตามยอดขึ้นไปพี่จะไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนงานบ่อยเราทำงานมา20กว่าปีเนี่ยเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนงานสัก3ที่เองนะ
อื ม อ๋อ
แล้วมันก็มีทฤษฎีที่จะ support ตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
ว่า คือ ถ้าดูในทางปฏิบัติทั่วๆไปเราจะพบว่าการเปลี่ยนงานเนี่ยจะได้เงินเดือนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นถูกไหมคนเปลี่ยนถูกจังหวะแต่ความมันมีความเสี่ยงอยู่ก้อนหนึ่งตรงที่ว่าถ้าอยู่จำโดยไม่เหมาะกับทักษะมันจะมีความเสี่ยงที่ไปค้าง
อืม อืมอืมใช่ใช่ อืม
ไปก็ไปไม่ได้ถอยก็ไม่ได้เงินเดือนมันก็ถอยไม่ได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ทักษะก็ไม่ถึงก็จะติดค้างอยู่ตรงนั้น
ครับ
แบบพูดได้ง่ายคือเหมือนตันก่อนเวลาอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือแต่ตอนนั้นของพี่ก็คือตัวเองอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนงานได้บ่อยเหมือนกันก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ
อืมอืม อืม
มันกลายเป็นว่า มันมีทฤษฎีอันหนึ่งที่ support เรื่องนี้เขาเรียกว่าทฤษฎี hockey stick ซึ่งเป็นคำที่พูดบ่อย
อืม
ในเทคโนโลยีบริษัท hockey stick คืออะไร hockey stick คือกราฟที่มีลักษณะนี้คือนอนนอนสักแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีมันก็พุ่งขึ้นมาเลย
อ่าอ่า อ๋อไม้ฮอกกี้ไม้ฮอกกี้อ่า
ไม้ฮอกกี้ไม้ฮอกกี้หรือบางคนก็เรียก J curve เป็นตัว
อ่า
J คือนิ่งๆอยู่สักพักนึงมันก็พุ่งไป
ครับ
ปรากฏว่ามันมีทฤษฎีอันหนึ่งใน Forbes เลยนะ
อืม
Forbes มันเขียนเลยว่าทฤษฎี hockey stick เขาไปดูว่าบริษัทที่มันเกิด hockey stick อะระยะเวลามันเป็นไง
อืม
มันมีวิเคราะห์มันมีบทวิเคราะห์อยู่เลยเดี๋ยวส่งภาพเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ก็คือมันบอกว่าช่วงปีแรกถึงปีที่4อ่ะ
ครับ
มันเป็นช่วงที่เรียกว่าสะสมความรู้มันจะมั่วมั่วมึนๆงงๆแต่มันเติมความรู้สะสมความรู้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วพอจังหวะเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาเรียกเป็น trigger point
อืม
ไอ้ trigger point เนี่ยอาจจะเป็นโควิด crisis หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นจุดสำคัญที่หักเปลี่ยน
อืม
อย่างตอนนั้นสมัยของพี่อันแรกนะ อันแรกที่แบบพรวดขึ้นมาเลยก็คือน้ำท่วม เพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มทำอีคอมเมิร์ซเนี่ยได้ประมาณสัก
อืม
3-4 ปีก็ทำไปยอดก็เติบโต แต่มันน้อยมันก็แบนๆโตขึ้นมาเหมือนแบนๆตรงเนี้ยแต่พอน้ำท่วมปุ๊บมันกลายเป็นว่าไอ้ความสามารถที่เราประสบการณ์ที่เราเตรียมกันมา 3-4 ปีอะแล้วเราฉวยจังหวะตรงนั้นได้พอดี
อืม
กลายเป็นว่าพอหลังน้ำลดเนี่ยน้ำท่วมคือคนมีตังค์แต่ไม่มีที่ซื้อเพราะว่าของมันส่งไม่ได้นะกลายเป็นว่าพอหลังน้ำลดเนี่ยยอดพุ่งแบบ
อืม
เป็น 10-20 เท่าต่อเดือนเลยนะพรวดพรวดพรวดขึ้น
อืม 20 เท่าต่อเดือนโอ้
ใช่ใช่ขึ้นอย่างนี้เลยเพราะอาจจะมันฐานมันเล็กไงแต่ว่าพอมันพุ่งขึ้นมามันก็พุ่งแตะแบบหลักเป็นร้อยล้านเหมือนกันนะ
อืม
คือเราก็เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอเห็นพอมองย้อนไปในอดีตหลายๆคนหลายๆบริษัทกระทั่งอดีตตัวเราเองเนี่ยเขาบอกว่า คือไอ้ทฤษฎี hockey stick เนี่ยคือสะสมความรู้อยู่ 3-4 ปี
ครับ
จนรู้ you รู้ทุกอย่างในเรื่องนั้นแล้วอะ
อืม
แล้วพอจังหวะเวลาอันเหมาะสมพอดีปุ๊บเกิดวิกฤตหรือเกิด trigger อะไรบางอย่างทำให้ you ฉวยโอกาสนั้นได้เลยแล้วมันจะพุ่งขึ้นมาเลย
อื ม
หลาย ๆแบรนด์เลยนะที่เรารู้จักหลาย
อ๋อ
ๆ แบรนด์ ที่คือบังเอิญตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักแบบ คนที่สร้างรายได้จากศูนย์แตะ100 ล้านน่ะจากศูนย์นะรู้จักเขาตอนเป็นศูนย์ด้วยนะ
อืม
แตะ100 ล้านเนี่ยอยู่5คน
ครับ
ตัวจริงๆเลยนะคือเราก็พบว่า5คนเนี้ยเขาไม่ได้สะสมจนศูนย์เป็น100 ล้านนะเขาสะสมนิ่งๆแล้วก็อยู่ไปเจอจุดอะไรบางอย่างที่เขาฉวยโอกาสได้มันพลิกวูดขึ้นมาอย่างนี้เลย
อืม อืม อ่า
แต่สิ่งเนี้ยจะไม่เกิดถ้าเวลาสะสม
ไม่พอใช่ไหมอืม
ระยะเนี่ยมันไม่ ใช่ดังนั้นเนี่ยก็คือพี่ก็มองย้อนกลับไปตัวเองว่าเราก็จริงว่ะตอนนั้นเนี่ยเราก็เป็น
อืม
วิศวกรก็พูดจาแบบวิศวกรแล้วก็มาฝึกทักษะ marketing แล้วก็มาฝึกทักษะ online marketing พอถึงจังหวะดีปุ๊บมันก็ดีดวืดขึ้นมาแบบนี้เลย
อืม
พูดง่ายๆคือเหมือนเราก็สะสมทักษะตัวเองสะสมทักษะการมองว่าตรงไหนมันจะใช่ตรงไหนมันจะโตแล้วเราก็ไปฉวยโอกาส
ครับตอนอีคอมเมิร์ซพี่ขายอะไรครับพี่
ตอนนั้นที่ทำอยู่ก็ทำเป็นอีคอมเมิร์ซของบริษัท เรียกว่าค้าปลีกใหญ่ที่สุดในไทยนะตอนนี้คิดว่านะครับเป็น Head of E-commerce ก็ได้รับความกรุณาจากผู้ใหญ่ได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยทำเองทุกอย่างหมายความว่าตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
เราก็ขายของที่ก็ขายเหมือน Lazada Shopee Zen JD อย่างนี้แหละฮะขายทุกๆอย่างเลยขาย
อืม
IT ขายแฟชั่นแล้วก็เราน่าจะตอนนั้นเนี่ยเราน่าจะเป็นเจ้าแรกเผลอๆจะ Southeast Asia ด้วยนะที่ทำสิ่งที่เรียกว่า online to offline
อื ม
online to offline หมายความว่าคือซื้อที่เว็บแล้วไปรับที่ร้านไปจ่ายเงินที่ร้าน เป็นเจ้าแรกๆเลยนะตอนนั้นน่าจะปี
อ๋อ
2012 ประมาณเนี้ยฮะ
8 ปีที่แล้วนะตอนนั้นนี่เงินเดือน เยอะอย่างครับพี่
ตอนนั้นเนาะก็เรียกว่า ถ้าเทียบกับอายุก็เยอะพอสมควรนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเวอร์วังอลังการมากแต่พอหลังจากที่มันโตเป็น J curve ได้อะคือพอเราเริ่มมีชื่อเสียงในวงการว่าถ้าเขาพูดถึงเรื่องนี้ต้องมาคุยกับคนนี้ด้วย
ครับ อืม อ่า
อย่างเงี้ย part ตรงนั้นแหละพูดง่ายๆก็คือว่าพอเรารู้จักตัวเองฮะพอเราสะสมตัวเองมาได้มากพอแล้วเราก็อันที่หนึ่งนะอันที่สองคือพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ตลาดมันกำลังโตได้ถูกต้อง
อืม อืม
คือต้องไม่ใช่ว่าเราเข้าไปทีหลังนะเราเข้าไปโตพร้อมตลาด
ครับ อืม
พอเราเข้าไปโตพร้อมตลาดปุ๊บทักษะเราก็จะพัฒนาโตพร้อมตลาดอย่างเงี้ยมันจะพุ่งเร็วนะเวลาเนี้ย
ครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่ที่มันเริ่มแบบ
ตอน
J curve ขึ้นละ
นั้นก็ช่วงอายุประมาณ36นะ36ก็เงินเดือนแตะ6หลักนิดหน่อย6หลักแบบต
ครับ อืม้
นๆเลยฮะรวมโบนัสรวมทุกอย่างก็แตะประมาณ6หลักแต่พอหลังจากที่เราเป็นที่รู้จักในวงการที่กำลังเติบโตอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ จะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตอนนั้นก็เรียกได้เลยนะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็เรียกได้เลยนะแต่ว่าจะบอกว่า แบบก็ใช่สิพี่อยู่ตรงนั้นพอดีพี่ทำนู่นทำนี่มีประสบการณ์พี่ก็เลยจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีพี่ไปเดินแล้วมันไปหล่นอยู่ตรงนั้นนะ
อ่า
เราก็เดินทางมา10กว่าปีจนกว่าจะรู้กว่าจะทำและจังหวะมันได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมอืมโอเคก็เห็นภาพนะครับว่าจากแบบ no name เนาะโอ้โหทำงานช่างเลยผมรู้สึกโอ้โหพี่แม่งเริ่มจากสุดยอดจากจุดจริงๆนะครับแล้วก็เริ่มแบบ
เป็นช่างอยู่แป๊บนึง
เข้ามาการตลาดผมเชื่อว่าการตลาดเนี่ยมันเป็นมุมที่มีรายได้ที่ดีเพราะว่าการตลาดเป็นการทำเพื่อเกิดยอดขาย
ใช่
และคนยอมจ่ายเพื่อให้เกิดยอดขายนะครับคือถ้าคุณขายได้เยอะคุณก็จะเรียกตัวเท่าไหร่ก็ได้นั้น
ใช่
margin หรือว่า การจ่ายเงินเพิ่มมันสูงเพราะว่าตลาดเองก็เป็นงบที่ใหญ่เหมือนกันถูกไหมครับแล้วพออยู่ในเทคโนโลยีอยู่ในสิ่งที่แบบกำลังเติบโตและคนรู้จักน้อยและพี่เป็น expert ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมชอบที่พี่พลินพูดคำหนึ่งคือว่าอย่าไปหลังตลาด
อ่า
ให้ไปพร้อมกับมันแต่จริงอยู่ด้วย keyword คำนี้คุณจะเห็นภาพว่าตอนที่เราอยู่พร้อมตลาดเนี่ยมันยังมืดมัวนะ
อ่าใช่
เรามีแค่ความเชื่อถูกไหมพี่เฮ้ยมันน่าจะมาแหละออนไลน์น่าจะมาแต่ไม่ชัดหรอกไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าคุณคือคนที่เป็น
ใช่ใช่ใช่ อืม ไม่ชัดหรอก อืม
frontier หรือคนที่เป็นแบบกำลังเริ่มต้นนะครับแต่พอคุณโตกันปุ๊บจุดพลิกผันปุ๊บคุณเป็นคนที่ป๊อปโด่งดังจะเรียกเท่าไหร่ก็ได้ตอน36ก็เอามาอ่ะหลักหกหลักก็แสนต้นๆถูกไหมครับตอนนั้นก็เท่าไหร่ก็ได้โอ้โหอาจจะเป็นขึ้นหลายแสนเลยนะครับซึ่งน่าตื่นเต้นนะแต่ว่าการที่ไปไม่ง่ายก็ต้องเริ่มจาก
ใช่
8,000 มาก่อน
ก็ประมาณนั้นฮะก็เริ่มจาก8,000แล้วก็เริ่มจากพูดอังกฤษไม่ได้เรียน
อืม
โรงเรียนไทยล้วน
ครับ
แล้วก็ยังไงอะ present ก็ไม่เป็นเขียนอะไรก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยมันก็มาด้วยการแบบสะสมสะสม
ครับ
แต่ว่าอันนึงที่อาจจะผมก็ไม่รู้ตอนนั้นเรียกเป็นยังไงอะเรียกเป็นอับโชคอะตอนนั้นแต่ตอนนี้กลับมาว่าเรียกเป็นโชคคือ
อืม
ผมไม่ได้มีโอกาสเปลี่ยนงานบ่อยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นสมัยต้นๆก็เห็นพอเขาเห็น
อ่า
transition จบมา6ปี
อืม
มันก็ไม่มีใครเอาแล้วตอนนั้นมันก็เลยได้
เออจริงจริง
มันก็เลยได้สะสมความรู้ไงพอได้สะสมความรู้ปุ๊บเหมือนเราก็ไม่มีอะไรจะเราไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้วอะมันก็ต้องทำที่มีอยู่ให้มันดีอะ
เออ เฮ้ยผมว่านี่เป็น keyword สำคัญนะเพราะว่าถ้าพูดจริงเรื่องจบ6ปีเนี่ยนะครับโหถือว่าเรียนคุ้มเหมือนกันนะพี่นะความรู้แบบ
เรียนเท่าหมอเลยครับ
น่า น่าจะแน่นมากแล้วจบในตอนที่อุตสาหกรรมวิศวกรอะไรเงี้ยก็ drop มากๆด้วยดังนั้นเนี่ย
เออ ใช่ใช่ 40
การที่เราไม่ได้มีตัวเลือกเยอะเฮ้ยมันทำให้เราได้เริ่มแบบพื้นจริงๆแล้วเราได้พิสูจน์ตัวเองจากด้านอื่นเช่นความขยันการดิ้นรนถ้าจะมี
อืม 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 อืม
key success เนี่ยจากอัธพูดตรงก็คือคนต้นทุนด้านการศึกษาเรื่องโปรไฟล์นะโปรไฟล์ดูแบบโอ้โหไม่ค่อยดีเลยอะพี่ถ้าพูดตรงๆและอะไรทำให้พี่แบบเติบโตได้เร็วหรือเป็นเงินเดือนแบบหลากหลายแสนครับ
ก็ตอนคือ บอก3ข้อเลยครับ
อืม
บอก4ข้อแล้วกัน4ข้อแล้วกันนะครับที่ฝากไว้เป็นน่าจะเป็นที่เราสรุปมาสั้นๆข้อแรกคือ
ครับ อืม
คุณต้องรู้ก่อนว่า <coughs> คุณดีที่สุดตรงไหน นะครับดี
อืม
ที่สุดตรงไหนหมายถึงว่าคุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใครมันมีหลักการดูง่ายๆก็คือคุณทำแบบลืมวันลืมคืนกับสิ่งนั้น
ครับ อืม
ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ชอบทำให้สิ่งนี้กันแต่คุณดันชอบ
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ผลงานคุณน่ะส่วนใหญ่ก็จะโอเคด้วยคนเขาก็จะชอบกันด้วย
จะรู้ว่าตั้งใจทำงานดี
คือเห็นแล้วแบบงานมันดีอ่ะแล้วแบบ
เออ
มันอาจจะเป็นงานอะไรก็ได้นะอย่างของผมอ่ะคือผมชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับภาพ
อ่าฮะ
แบนๆเกี่ยวกับภาพเอาวาดสีน้ำทำ PowerPoint พอทำไปทำมามันก็มากลั่นตรงที่ว่าเอ้ยก็ทำเว็บไงมันแบนๆเหมือนกัน
พี่เป็นคนที่แบบว่านิยามความชอบได้แปลกมากบางคนที่ชอบศิลปะบางคนชอบไอทีชอบ coding แต่พี่ชอบอะไรแบนๆแบน
ก็ คือเพราะอย่างนี้พี่อยากเรียกคำนี้ว่า moment of joy
ๆอ่า
moment of joy คือมันเป็น moment ที่เรารู้ว่าไอ้เนี่ยมีความสุขจังเลย ถ้าคนที่ได้ชอบทำนะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างคุณคิมเงี้ย
เออครับ
คิมก็อาจจะชอบ moment เนี้ยที่ได้คุยได้เล่าได้แชร์มันถึงทำได้เรื่อยๆไง
ก็จริงก็จริง
มันเป็น moment ที่เราสนุกมากที่เราได้อย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็จะจับ moment นั้นนะ moment ของพี่คือชอบที่สีมันผสมกัน
โอ้โหโอเค
มันก็เรียก moment of joy พอเราชอบอะไรที่มันเฮ้ยสีมันมาชนกัน PowerPoint มันชนกันเป็นภาพอันนี้เราชอบจังเลยทีเนี้ยยิ่งเรา detail ไว้นี้ได้เท่าไหร่เราจะยิ่งเห็นโอกาสกว้างขึ้นคือเมื่อเราพูดถ้าสมมุติเราแค่
อืม
detail เฉยๆเราพูดกว้างๆว่าเราชอบศิลปะ
อืม
นะแบนๆวาดรูปมันก็จำกัดแค่ศิลปะแต่พอเรา
อืม โอ้
detail มันลงไปว่าเฮ้ย moment ที่ชอบอะคือชอบตอนที่สีมันจะหลดแล้ววิ่ง
เออ
เดี๋ยวนี้พอเฮ้ย PowerPoint มันก็มาจรดแล้ววิ่งได้เหมือนกันนี่
เออ
เว็บมันก็เหมือนกันนี่ยิ่ง detail เท่าไหร่มันยิ่งเห็นอันนี้กว้างประมาณนี้นะอันที่หนึ่งก่อนชอบตัวเองชอบอะไรมากๆก่อนมีเกณฑ์ 3-4 อันที่พูดไปเมื่อกี้
โอเค
อันที่สองคือดูตลาดให้เป็น
ครับ
ดูตลาดให้เป็นเนี่ยให้ดูอย่างนี้นะครับดูตลาดให้เป็นเนี่ยให้ดูที่การเติบโตมากกว่าใหญ่
เออ
คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปที่ตลาดใหญ่เพราะมัน
อ่า
ชัดเจนด้วย
Market share เยอะอะไรเงี้ยโอ
Market Share เยอะเขาขายกันแล้ว
้
safety แต่ถ้าคน
อืม
ที่ทำธุรกิจมาจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่า มันมี อะไรอะ window time อยู่นิดเดียวที่เราจะเข้าไปแล้วทำเงินได้ถูกไหมเข้าไปหลังตลาดก็นะ
อ่า
ใช่ไหม
นี่คือ keyword เลยนะ
เรื่องนี้เรารู้กันคือ keyword ของไอ้ keyword ของการเข้าตลาดเนี่ยคือ timing
อืม
การทำธุรกิจเนี่ยคือ timing keyword ของค้าปลีกค้าขายคือ location นะ
อืม
keyword ของการทำธุรกิจคือเลือกจังหวะเวลาให้ถูกต้องเข้าให้ถูกต้องแล้วก็เข้าให้ถูกต้องเข้าตลาดที่กำลังโตไม่ใช่ตลาดใหญ่นะคนส่วนใหญ่จะแบบเฮ้ยตลาดมันใหญ่เนี่ยใครเขาก็ขายกันเนี่ยส่วนใหญ่เราเข้าไปก็ช้าทุกที
อืมสำคัญ ครับ ครับ
ใช่ไหมอันที่สอง อันที่หนึ่งรู้จักตัวเองเป็นใครอันที่สองรู้ว่าคือเรียกดมกลิ่นเป็นนะว่าตลาดไหนมันจะใหญ่
โอ้โห
และอันที่สามก็เป็น
มัน
อันที่สามก็เป็น พยายามทำตัวเองอ่ะให้เก่งๆอันนี้เรียกทุ่มเทละ
อืม อืม
แบบอันนี้ก็เยอะเลยแบบที่หนังสือแรงบันดาลใจ go extra mile กว่าคนอื่นนิดนึงขยัน
ขยัน อ่าทุ่มเท
รับงานอดทนไม่บ่นลองเอาอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราโจหัวกันคือน้องๆถูกไหมน้องๆอายุไม่เยอะ
อืม อ่า ครับ
พอน้องๆเด็กๆเนี่ยโชคดีมากเพราะว่าหลายๆข้อเลยนะที่พวกเรามองย้อนไปแล้วก็อิจฉาตอนที่คนที่เป็นเด็กเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งยูไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพยูนอนดึกเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกป่ะสองคือยูไม่มีภาระครอบครัวพ่อแม่พ่อแม่ไม่ป่วย
เออ
ไม่ได้มีลูกจะต้องมายูทุ่มเทได้เต็มที่
อืม
ข้อ3ก็คือยูพอเป็นเด็ก junior เนี่ยพอทำผิดผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่ให้โอกาสลองคนอายุเยอะทำผิดดูดิ
จริง โดนด่าเลย
แบบเฮ้ยยู ใช่ไหมโตแล้วนะนู่นนี่คือไอ้ 3โอกาสเนี้ยมันทำให้ยูสามารถใช้เวลาทุ่มเทตัวเนี้ยจะทำผิดทำถูกก็ได้นอนน้อยหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่ต้องไม่ใช่บอกว่าแบบคือทำงานมันทำงานดึกไม่ค่อยเสียสุขภาพหนักหนาแล้วส่วนใหญ่ไอ้ที่เราดึกแล้วมันเสียก็คือไปปาร์ตี้
เออ อืม อืม
<laughs> ใช่ไหมเด็กๆประมาณนั้นนั่นแหละก็พอทุ่มเทไปเรื่อยๆลองนึกภาพนะเรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเราทุ่มเทในอุตสาหกรรมที่กำลังโตอะยังไงมันก็เก่ง ยังไงมันก็ไต่บันไดขึ้นไป
มัน ครับ
แล้วก็เมื่อกี้บอกมี4ข้อนะ ข้อที่4อยากจะแชร์อย่างนี้ข้อที่4คือ
เออ
ลาออกให้เป็น
เฮ้ยไม่เคยได้ยินมาก่อน
ไม่
เออเออ
พอเนี้ยพี่ไปนั่งดูตัวเองแล้วพยายามเอาทฤษฎีมาจับนะ
ครับ
คนทั่วไปเนี่ยอ่ะมันก็มีสุภาษิตอันหนึ่งว่า ลงจากหลังเสือลงตอนไหน
อืม
ลองนึกลงตอนไหนใช่ไหมมันก็มี 2ทางคือลงไปก็โดนเสือกินหรือไม่ก็ต้องฆ่าเสือทิ้งซะก่อนถูกปะ
อ่า อ่า โอ้โหอ่ะพี่เลือกอะไรพี่เลือกอะไร
ใช่ไหมใช่ไหม คำตอบคือลงตอนเสือมันอิ่ม
เฮ้ย
ถูกไหมพอเสือมันอิ่มมันก็ไม่กินเราถ
โอู้โห
กไหมถ้าเปรียบเทียบก็คือคนทั่วๆไปอะครับคือชอบลาออกตอนมันไม่ดีมันไม่โอมันแย่มันไปต่อไม่ได้มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายเขาเปลี่ยนมีคนใหม่เข้ามาอะไรเหตุผลอะไรพวกนี้สรุปง่ายๆคือทั้งหมดคือสถานการณ์มันไม่โอเค
อืม อืม ครับ
ซึ่งพอสถานการณ์มันไม่โอเคนะลองนึกภาพนะสมมติคุณออกมาตอนสถานการณ์ไม่โอเคคุณคิดว่าคนที่เขาอยากจะรับเขาก็จะมองไอ้นี่ไม่โอเคเลยออกมาคนเก่าบริษัทเก่าก็มองว่าไอเนี้ยพอไม่โอเคมันก็ทิ้งใช่ไหมเพื่อนร่วมงานคนที่ทำงานใหม่ความไม่โอเคมันก็จะติดไปกับโปรไฟล์ของคุณด้วยแต่ในขณะเดียวกันลองนึกภาพนะขณะที่คุณกำลังรุ่งกำลังเป็นชื่อเสียงกำลังโด่งดังเงี้ยแบบเฮ้ยผมขอ
อืม อ่า ทิ้ง อ่า
เปลี่ยนงานลาออกคุณอยาก paint เหตุผลอะไร paint ไปเลย ถูกไหมเพื่อนร่วมงานก็แบบเฮ้ยทำไมกำลังรุ่งแบบเฮ้ยที่นี่ดีมากแต่ว่านู่นนี่นั่นผมนู่น
อืม
paint ยังไงก็สวย
อืม
นะครับดังนั้นคือการจังหวะที่ลาออกที่เอาผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่อันที่ผมใช้แล้วกันคือ เราลาออกตอนที่มันกำลังดีอะ
อืม
ตอนที่มันไม่แย่อย่างเงี้ย
เรียกค่าตัวก็จะได้เยอะด้วยเพราะว่าเราสร้างผลงานมาก่อนไม่มีภาพลักษณ์เสีย
ใช่เพราะว่ามันก็ ใช่ใช่ใช่ความดีความงามของที่มันกำลังอยู่ตอนนั้นเนี่ยของโปรไฟล์บริษัทตอนนั้นมันก็จะติดมากับเราด้วย
โอ้ โอ้ที่ชอบอ่ะผมรู้สึกว่าได้เรียนรู้กับพี่ปรินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอทวนนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการค้นหาตัวเองผมว่านี่เราคุยกันมาเยอะเนี่ยแต่เอาจริงๆเนี่ยเบื้องหลังคำนี้ง่ายแต่ยากหมายถึงว่าฟังดูง่ายก็แค่ค้นหาตัวเองแต่ความจริงมีน้องๆหลายคนเลยนะครับส่วนใหญ่เลยผมมองว่าไม่รู้ตัวเองหรือแบบว่าถึงรู้ว่าตัวเองชอบแต่ไม่สามารถ monetize เงินเป็นเงินได้เยอะเลย
เออ พูดดีมากพูดดีมากคือ การค้นหาตัวเองจริงๆไม่ยากแต่คนที่จะ monetize ได้แล้วเราอยู่กับมันได้เนี่ยอัน
อืม ยาก
นี้แสนเข็ญ
เพราะว่าที่ฟังพี่ปรินบอกว่าเออชอบสีมา ก็จบแล้วก็วิ่งวิ่งเนี่ยผมคิดอยู่แล้วพี่จะหาเงินยังไงหรือว่าคนที่คิดอย่างเงี้ยแล้วทำไปหาเงินได้เนี่ยมันคงไม่ใช่ทุกคนอ่ะเพราะว่าคนชอบสีชอบวิ่งชอบศิลปะหรือชอบความสนุกสนานเรื่องพวกนี้
อืม
คงเยอะแต่ผมว่าสิ่งที่มีคือการหาโอกาสหรือการทำมากพอจนว่าฉันเก่งอันนี้ชอบอันนี้
ถูกต้องถูกต้อง
คือการที่บอกคุณเจอสิ่งที่ชอบไม่ได้แปลว่าคุณวิ่งเข้าหาสิ่งที่ชอบนะแปลว่าคุณวิ่งเข้าหาสิ่งที่คุณไม่ชอบจนคุณว่าอันนี้คือไม่ชอบอันนี้คือไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบมากพอจนเจอสิ่งที่ชอบ
ใช่
จนได้และสำคัญคือดมกลิ่นนะครับถือว่านี่เป็นสิ่งที่นักธุรกิจทุกคนผู้ประกอบการทุกคนที่ success นะบางครั้งเขาไม่ใช่คนที่ฉลาดกว่าคนอื่นนะ
อ้าวไม่ใช่
แต่เป็นคนที่ฉวยโอกาสเป็นดมกลิ่นว่าอะไรกำลังมาเพราะว่า
อืม อืม
คุณเก่งในอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ คุณเก่งในอุตสาหกรรมที่จะ sunset จะตกไปแล้วเนี่ยไงก็โตไม่ได้แต่กลับกันครับคุณแค่เก่งระดับหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เติบโตและคนยังรู้น้อยผมว่านั้นน่ะรวยกว่า
ใช่ใช่ใช่อืม
เยอะเลยนะครับแล้วก็สามอะไรนะพี่ข้อสามอะไรนะ
ไม่เหนื่อยด้วยเออ ข้อ3ก็คือทุ่มเททุ่มเทคุณภาพอะไรเงี้ยอันนี้เราพบได้ในพวก
ทุ่มเท
inspiration
ชอบมากคืองี้ผมลองฟังเด็กจบใหม่รุ่นใหม่เยอะก็จะมี passion หมดความชอบเช่นอยากเที่ยวต่างประเทศรอบโลกก่อน
อ่า
ยังไม่ต้องทำงานหนักเดี๋ยวแบบไปลองประสบการณ์ไอ้นู่นไปนี่ทีแบบกำลังหาค้นหาโลกเงี้ยเพราะว่าโลกมันก็สวยดีอะไรเงี้ยแต่พี่วรินทร์โดยความที่แบบว่าให้ต้นทุนแบบทางโปรไฟล์ไม่ดีจะต้องทำงานหนักถูกไหมครับแล้วผมเห็นหลายคนว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอ่ะส่วนใหญ่นะเขาต้องมีสิ่งต้องจ่ายไปตลอดเช่นโอ้โหอาจต้องไม่ค่อยมีเวลาให้เพื่อนนะอาจจะต้องไม่ค่อยปาร์ตี้ไม่ค่อยเที่ยวเล่น
อืม โอ้ทุกอย่างมีต้นทุน
อาจจะแบบไม่ค่อยได้ให้เวลาครอบครัวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่มันต้องหมกมุ่นจนมันเกิดผลลัพธ์นะครับ
อืม อืมใช่ ใช่
ก็ถ้าย้อนกลับไปขั้นต้นอุตสาหกรรมใหม่ที่ไม่มีใครรู้คงต้องขวนขวายมากกว่าชาวบ้านเขา
อืม
และพวกนี้เนี่ยใช้พลังเยอะและถ้าคุณเขาอื่นคนอื่นเขาพักผ่อนถ้าคุณทำงานคุณก็เหนือกว่าเขา
ใช่ อืม
และคุณจะโดดเด่นในอุตสาหกรรมนั้นอย่างที่พี่ได้บอกว่าตอนถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเขาเป็น expert เขาเป็นคนที่รู้จักเขาในด้านออนไลน์มาแล้ว มันก็เลยมีค่าตัวที่เท่าไหร่ก็เรียกได้และสุดท้ายผมชอบที่สุดเลย ออกให้เป็นนะฮะ ออกให้เป็น
<laughs> เลือกจังหวะให้ดี
อันนี้ผมว่าไม่ค่อยได้ยินที่ไหนนะครับสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะพูดถึงว่า นำน้องจบใหม่ผมเชื่อว่าโอกาสในตอนที่พี่ปรินเริ่มทำเนี่ย นะครับกับตอนนี้ก็คงจะไม่เหมือนกัน
ครับ
และถ้าจะแนะนำน้องๆโอเคละเรื่อง4หัวข้อได้ผ่านไปแล้วแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยอะไรกำลังมาเทรนด์อะไรกำลังดีและพี่รินแนะนำน้องกันยังไงบ้างครับ
คือ โลกยุคหน้านะครับทางท่านประธานธนินเนี่ยคน CP เก่าก็เรียกท่านประธานธนินก็พูดไว้ว่าคนอายุยืนแต่ธุรกิจอายุสั้น
อ๋อครับ
นะครับเราก็จะเอาคำคมมาเรียงๆกันเนาะแล้วก็มาดูว่า อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากเหมือนกันนะครับก็คือเขาพูดว่ารวยเร็วเป็นไปได้แต่รวยง่ายไม่เคยมี
อืม
แปลว่าแบบไอ้ที่เห็นภาพรวยๆนะแปลว่าเขาทำตัวเป็นเป็ด เป็นหงส์เท้าตะกุยยิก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 เลยแต่ตัวนิ่งเชิด
อ่า <laughs> อ๋อตัวเออ
ได้ไหมแต่ไม่มีหรอกคนที่นั่งเฉยๆแล้วเงินรวยๆเข้ามาหลายๆเข้ามาทุกคน
อ่า
รับประกันอย่างน้อยจากที่เรารู้จักอ่ะผ่านเลือดผ่านเนื้อผ่านน้ำตาผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วมันถึงควรค่าแก่การรักษาทรัพย์สมบัตินี้เอาไว้นะครับ
ครับ อืม
ก็สรุปเป็น point แบบนี้แล้วกันนะครับว่าเรามองว่าแล้วก็ข้อสุดท้ายเนาะข้อสุดท้ายก็คือความยั่งยืนในยุคของน้องๆยุคของเราในอนาคตเนี่ยคือความยั่งยืนคือความไม่ยั่งยืน ในรูปแบบจะพูดว่าไงดีความยั่งยืนในยุคหน้าคือความสามารถในการบริหารความไม่ยั่งยืนหลายๆอัน
โอ้
พร้อมๆกัน ประมาณแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยมันก็คงเข้ากับเรื่องที่คิมพูดหลักการนะก็คืออย่าการบริหารพอร์ตความเสี่ยงก็คือทำให้มีความเสี่ยงเยอะๆแล้วเราก็บริหารความเสี่ยงให้มันอยู่ในหลายๆพอร์ตแล้วเราก็เลี้ยงลูกบอลมีความสามารถในการเลี้ยงลูกบอลอย่างเงี้ย
อืม อื ม อืม
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
โอเคแปลว่าความยั่งยืนคือความสามารถในการบริหารความเสี่ยงความไม่ยั่งยืนตรงนั้นนั่นคือความยั่งยืน
อย่างเสถียรใช่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
โอ้โหผมว่าพี่ ไปแต่งเพลงได้เลยนะผมว่าพี่แต่งเพลงแรปแบบแต่งกวีนี่น่าจะได้เลยอะพี่แบบเจ้าบทเจ้ากลอนมากซึ่งผมชอบ เจ๋งมากแล้วผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยหรือเพื่อนๆทุกคนน่าจะรับไอเดียมากๆเลยครับผมฟังแล้วผมจะสนุกตื่นเต้นไปเลยนี่ขอบคุณพี่ปรินมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยเรื่องเทรนด์อสังหาเพราะพี่ปรินเองก็อยู่ในสายของ Smart Home Smart City ด้วยนะครับแล้วก็ Product ของพี่ปรินเนี่ยเป็น
ใช่ PropTech
PropTech นะครับก็ขายกว่าหลายโครงการอสังหาดังๆในประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยถึงเรื่องอสังหาในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณพี่ปรินมากนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer.